สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีตอนเย็นครับโห ผมดีใจและปลาบปลื้มใจมากครับกับการอยู่ที่นี่ในจังหวัดพัทลุงนะครับ มันมีอยู่คำพูดหนึ่งที่ ที่ ผม มองเห็นจากตัวผมเองนะครับว่า ตอนวัยเด็กผมครับ ผมเห็น พระอาจารย์ซึ่งเป็นพระครูวินัยคณานุศิษย์ซึ่งเป็นเจ้าวาดที่อยู่ในวัดปรางหมู่ในครับ ผมคิดว่าตรงนั้นล่ะคือจุดเริ่มต้นของการที่จะเข้าไปอยู่ในโลกของหนังสือ แล้วพระอาจารย์เองก็รับหนังสือทุกวันครับและหนังสือพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับ ธรรมะผมก็ไปหยิบอ่านทุกวันครับ แต่แรงบันดาลใจสูงสุดของการมาทำบุ๊กทาวน์หนังสือเปลี่ยนเมืองเนี่ย ไม่ได้เริ่มจากตรงนั้นครับ เริ่มจาก คนที่ผมรู้สึก รักมากที่สุดนะครับก็คือ คุณแม่ของผมนะครับคุณแม่สงบเขียวจันทร์นะครับนั่งอยู่ตรงนี้ครับหรือธิดาสวนยางที่ทุกคนรู้จักนะครับ เขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักอ่านครับ แล้วก็อ่านหนังสือความจำดีกว่าผมหลายร้อยเท่าเลยนะครับความจำดีกว่าผมมากครับความเป็นนักอ่านของคุณแม่นะครับชวนให้ผมรู้สึกถึงว่าโลกของหนังสือมันน่าค้นหา วันที่ผมเดินทางออกจากจังหวัดพัทลุงนะครับไปเรียนต่อ ที่กรุงเทพนะครับผมบอกเลยว่าเมื่อวันวันหนึ่งเนี่ยที่ผมไปบรรยายให้กับนักศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรที่เป็นอาชีวศึกษา สิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้คำเดียวเลยว่า ผมเรียนช่างไฟฟ้ากำลัง แต่วันนี้ผมทำงานด้านงานวิชาการ สิ่งหนึ่งที่มันกระโดดมาจากนักช่างไฟฟ้ากำลังสู่งานวิชาการเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการอ่านครับ หนังสือเล่มนั้นที่ผมมองเห็นก็คือหนังสือโลกของคนไร้บ้าน ของอาจารย์บุญเลิศครับ อาจารย์บุญเลิศเขียนโลกของคนไร้บ้านในจังหวะที่ผมทำงานมูลนิธิกระจกเงา แล้วโลกของคนไร้บ้านพาให้ผมเห็น ความเป็นมนุษย์ของคนที่ไม่มีบ้าน และความเป็นมนุษย์ของคนที่มีบ้านเนี่ยชวนให้ผมเห็นว่าเอ๊ะ แล้วความเป็นมนุษย์ของคนที่มีบ้านเนี่ยมองเห็นบ้านตัวเองเป็นยังไงกันแน่ มองเห็นบ้านตัวเองอยู่ตรงไหนกันแน่ บ้านที่เป็นบ้านจังหวัดพัทลุงหรือบ้านที่อยู่ในใจบ้านนั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่ผมก็เลยตั้งใจว่าถ้างั้นเนี่ยผมก็เลยอยากเรียนด้านมนุษยวิทยา เพราะว่าผมอยากศึกษาเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ของบุคคลทุกบุคคลที่ผมอยากสนใจ เพราะผมกระโดดไปเรียนมนุษยวิทยาที่ธรรมศาสตร์มันทำให้ผมเห็นว่านี่แหละคือจุดตั้งต้นของการเรียนรู้ แล้วมาวันหนึ่ง แม่ผมป่วยครับ เป็นผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ต้องฟอกเลือดด้วยเครื่องฟอกไตเทียม ซึ่งฟอกมาแล้วสิบปีฮะ แล้วที่ฟอกอยู่เนี่ย ผมก็มองเห็นว่า ก่อนคุณแม่จะเดินจากโลกนี้ไปอย่างงดงาม ผม อยากจะบันทึกเรื่องราวของคุณแม่เอาไว้ ผมก็เลยเรียนต่อในระดับปริญญาเอกครับ เรียนสังคมศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข เพื่อเพียงเพื่ออยากศึกษาเรื่องเล่าของคุณแม่ บันทึกไว้เป็นดุษฎีนิพนธ์ของผม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจุดตั้งต้นของหนังสือ จุดตั้งต้นของการอ่าน มันเป็นจุดตั้งต้นของการสร้างชีวิต ผมก็เลยอยากทุกคนเข้าใจว่าการสร้างชีวิตผ่านการอ่าน การเขียน การเรียนรู้ชีวิตผ่านเรื่องราวของคนอื่น มันมีความสุขมากๆครับ แล้ววันนี้ผมยิ่งมีความสุขอีก เพราะผมได้เชิญกัลยาณมิตรที่ดีหลายต่อหลายคนในสิบคนที่จะมาพูดเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของผมทั้งหมดเลยนะครับ ผมโทรโทรหาอาจารย์พรไทยครับ ด้วยความรู้สึกว่าอาจารย์พรไทยเขามาขับเคลื่อนเรื่องงานวัฒนธรรมในจังหวัดพัทลุง และเป็นคนพัทลุงด้วย <laughs> เป็นคนสงขลาครับ แล้วอาจารย์พรไทยสอนอยู่ที่ม.ทักษิณครับ แต่เขามาขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมอยู่จังหวัดพัทลุง ผมอยากได้ยินเสียงเขาว่าโลกของเขาเปลี่ยนชีวิตยังไง คนที่สองปุ้มปุ้ย พี่ปุ้ยเนี่ยเดินทางกลับมาในจากกรุงเทพนะครับ มาอยู่บ้านแล้วสร้างวัฒนธรรมการท่องเที่ยวอย่าง เรียนรู้ชุมชนอย่างแท้จริง และพาคนอื่นมาท่องเที่ยว ผมอยากรู้จักเขา ผมอยากรู้ว่าหนังสือที่เขาอ่านคือเล่มไหน ผมเลยเรียนรู้ไปกับเขา ท่านต่อมาคือผมใช้ชื่อเล่นก่อนแล้วกันนะครับ พระมหาธวัชชัย ท่านน่ะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผม เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่ผม ท่านทำโครงการเสียงแห่งธรรมด้วยการทำวิทยุ แล้วก็มอบวิทยุให้กับคน คนผู้สูงอายุที่มีอาจจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าต้องอยู่บ้านคนเดียว แล้ววิทยุเล่มเครื่องนั้นนะอยู่ที่คุณแม่ และคุณแม่ได้ฟังวิทยุทุกวัน ตีห้าพระอาจารย์เทศนาตีสี่ตีห้าแม่ก็ต้องมาฟัง พระอาจารย์อยู่แวนคูเวอร์แคนาดาแม่ก็ต้องตื่นมาฟัง ดังนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการได้จัดกิจกรรมวันนี้ และได้นิมนต์พระอาจารย์มาสื่อสารกับทุกคนวันนี้ และผ่านทางไลฟ์ในเพจ บุ๊กทาวหนังสือเปลี่ยนเมืองพัทลุงเนี่ยผมคิดว่าโหสุดยอดแล้วครับ พี่ปาริชาติแก้วทองประคำครับ เป็นคนทำงานหลักของผมเลยครับ ที่อยู่จังหวัดปัตตานี สิ่งหนึ่งที่พี่ปาริชาติแก้วทองประคำพูดกับผมเสมอว่า การทำงานในพื้นที่ของสามจังหวัดในพื้นที่มุสลิมเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือใช้ศาสนานำการสาธารณสุข ผมว่านี่คือหัวใจสำคัญ และผมก็เลยอยากได้ยินเสียงเขาในวันนี้ รวมถึงอีกคนหนึ่งพี่ออมสิน ออมสินเนี่ยเป็นกรรมการกาแฟ แล้วก็ทำงานกาแฟอยู่ วันนี้ออมสินมาเป็นอยู่เป็นเป็นเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ชุมพร และทำสวนกาแฟใหญ่มาก ชื่อสวนสวนสวนอะไรสวนนินเขียว ออมสินมาเป็นคณะกรรมการกาแฟวันนี้ แล้วผมก็เลยเรียนเชิญเขามาให้เห็นว่าการอ่านหนังสือของออมสินเป็นยังไง ห้าท่านวันนี้ inspire ทุกคนแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนเดินเข้ามา มานั่งเก้าอี้ มายืนด้วยกัน มาปูเสื่อมานั่งด้วยกันนะครับ เพราะวันนี้ทุกคนมีหนังสือเล่มที่เปลี่ยนชีวิต Worasit Khiewjan ขอบคุณครับ